เที่ยวเมืองนรก ตอนที่ สี่สิบสาม ครั้งที่ สี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขุมที่เจ็ด ตอน ท่องไทซัวอ๊วง ชมแดนเผาหัวนรกใหญ่ ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรความว่า ตำนานเง็ก เละป้อเชา เตือนผู้คน บทนิพนธ์พิสดารนี้ ตีพิมพ์ใหม่ บุญปางก่อนสนองแล้วอย่างเที่ยงธรรม บรรยายธรรมตามโอกาสดีที่สุด สมัยก่อนในภาคตะวันออกได้มีหนังสือเล่มหนึ่งให้ชื่อว่า เง็กเละป้อเชาคึงสี่บุ้ง หรือคัมภีร์ตักเตือนผู้คน ออกเผยแพร่ในเนื้อหาหนังสือนั้นมีข้อความของนักพจน์ผู้มีนามว่า ไล่ใจเต้าหญิงได้รับเทวองค์การ โดยให้วิญญาณท่องเที่ยวไปแต่ละขุมของนรก ได้เห็นความเป็นจริงในการที่ท่านยมพบาลทำการลงโทษอย่างกวดขันด้วยตัวเอง เมื่อกลับคืนสู่แดนมนุษย์แล้วได้เท้าความจริงจากเรื่องที่ตนเห็นมา แต่งหนังสือเล่มนั้นขึ้นเผยแพร่ไปทั้งในและนอกประเทศ ผู้ที่ได้อ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วได้ละความชั่วทำความดีก็มีอยู่ไม่น้อย บรรดาที่พิมพ์แจกหนังสือเล่มนี้แล้ว ได้รับซึ่งความสนองตอบอันดีที่สามารถพิสูจน์ได้ มีประจักษ์หลักฐานให้เห็นหากแต่ว่าเหตุการณ์ในโลกมนุษย์แปรเปลี่ยนการทำโทษในแดนโลกก็เกิดเปลี่ยนแปลงใหม่ตามกันไป แล้วแต่ความเหมาะสมของกาลเทศะ ปลอบเตือนผู้หลงไหล ท่านเง็กเซียนอ่วงตีจึงเจาะจงเลือกเอานายหยางเซินแห่งสำนักเซียงเคียงตึงเมืองไถตง มณฑลไต้หวันแห่งชมพูทวีปให้เข้าไปท่องนรกใหม่ ไปรวบรวมหลักฐานคดีความใหม่ ใช้กรรมวิธีลงประทับทรงให้เห็นความจริงโดยใช้หนังสือบันทึกบนถาดทรายต่อเหตุการณ์และสถานที่ทันควัน เที่ยวเมืองนรกจึงได้แต่งขึ้นตามเหตุฉะนี้ เพื่อใช้เป็นการทดแทนหนังสือเง็กเละป้อเชาคึงสี่บุงเพื่อเตือนชาวโลก ขณะนี้ได้สบโอกาสที่สมบูรณ์แล้วอันนับเป็นพันปีก็ยังหาได้ยาก จึงหวังมวลมนุษย์ในพิภพให้ถนอมเทิดทูนต่อหนังสือเล่มนี้เสมือนหนึ่งเป็นแก้วนิลจินดาจัดพิมพ์เผยแพร่ให้มากๆและกว้างขวางออกไป ก็จะหมดเคราะห์ขจัดภัยไปเอง เดินในทางที่โล่งเตียนหนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่เผยถึงกลไกแห่งนรก ยังบรรยายถึงความลับแห่งการบำเพ็ญธรรมด้วย บรรดาผู้ที่ศึกษาท่องอ่านด้วยความมั่นใจ จริงจังแล้วจะเข้าใจธรรมสำเร็จธรรม ผู้ที่พิมพ์แจกปลอบเตือนชาวโลกนั้น เมื่อมีการบนบานไว้ก็จะสมตามความปรารถนา และยังจะลดหย่อนโทษฐานที่ทำไว้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเสียงสวรรค์ที่ล้างความชั่วในอดีตและบำเพ็ญธรรมในอนาคตเล่มหนึ่งได้ วันนี้เตรียมท่องนรกหยางเซินรีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว ขอรับคำบัญชากระผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางได้ ถึงแล้วล่ะ ลงจากดอกบัวเร็ว วันนี้จะไปแห่งใดมิทราบ เจ้ามองดูข้างหน้านี่คือขุมที่เจ็ด ไท้ซัวอ๊วงได้ลุกขึ้นมาแล้วรีบเข้าไปแสดงความคารวะ ขอต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซินแห่งสำนักเสียเหียงตึง เชิญเข้าไปพักยังภายใน ขอบคุณมากครับท่านยมพบาล ที่แท้วันนี้มาเยี่ยมชมขุมที่เจ็ด เห็นมีข้าราชการทหารและพลเรือนตั้งแถวต้อนรับเราอยู่ ยิ่งรู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนัก เบื้องหน้าปราสาทมีวิญญาณโทษอยู่ไม่น้อย ล้วนถูกพวกยมทูตควบคุมตัวไว้ ขณะนี้ท่านยมพบาลกำลังพักการตัดสินคดีเนื่องจากการมาของเรา ท่านทั้งสองไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากได้มาท่องนรกด้วยตัวท่านเอง เพื่อจะแต่งหนังสือคงลำบากมาก เชิญนั่งให้นายทหารรีบเสิร์ฟน้ำชาทิพย์ ขอรับคำบัญชา เชิญท่านเทพเทวดาผู้อาวุโสทั้งสองดื่มน้ำชา ขอบคุณท่านยมพบาลที่ให้เกียรติสูงมาก หามิได้ ในขณะที่ศีลธรรมแห่งโลกมนุษย์เสื่อมโทรม ยังเคราะห์ดีที่เกาะไต้หวันได้ฟื้นฟูศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์ พุทธเทพท่านได้สำแดงอภินิหารประกาศธรรมปลอบเตือนชาวโลก สกัดกั้นเหนี่ยวรั้งจิตใจผู้คนให้คืนสู่ทางดี กุศลบุญนั้นใหญ่ยิ่งนัก เที่ยวเมืองนรกซึ่งเป็นการทำขึ้นตามเทวองค์การที่ตามกำหนดการแห่งสวรรค์ท่าน มูลเหตุแห่งกุศลนั้นไม่ใช่เล็กน้อยเลย ท่านทั้งสองเพิ่งได้มายังที่นี่ในวันนี้ รู้สึกว่าค่อนข้างจะล่าช้าไปสักหน่อยไหม ขอขอบคุณท่านไท้ซัวอ๊วงให้การชี้แจง การช่วยชาวโลกก็มีใจที่ตรงตามเช่นเดียวกัน ที่มายังขุมของท่านล่าช้าไปในวันนี้โปรดอภัยให้ด้วย ขอได้ประทานอธิบายแก่นแท้แห่งธรรมนั้นเถิด ดีมาก ชาวมนุษย์เมื่อตายลงแล้ว ทางทายาทล้วนจัดทำพิธีกรรม เจ็ดเจ็ด คือครั้งละเจ็ดวันต่อเจ็ดครั้ง เพื่อให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ทำการสวดวิญญาณให้ไปสู่ที่ชอบที่สุข วิงวอนให้วิญญาณผีได้ขึ้นสู่สวรรค์ อันนี้ท้าวความมาจากเจ็ดแรกวิญญาณผู้ตายไปถึงขุมที่หนึ่ง เจ็ดที่สอง วิญญาณผู้ตายไปถึงขุมที่สอง เจ็ดที่สาม วิญญาณผู้ตายไปถึงขุมที่สาม เจ็ดที่สี่ วิญญาณผู้ตายไปถึงขุมที่สี่ เจ็ดที่ห้า วิญญาณผู้ตายไปถึงขุมที่ห้า เจ็ดที่หก วิญญาณผู้ตายไปถึงขุมที่หก เจ็ดที่เจ็ด วิญญาณผู้ตายไปถึงขุมที่เจ็ด ชาวโลกมักจะนับเจ็ดวันเป็นหนึ่งรอบ เพื่อทำพิธีกรรมในด้านสวดศพแผ่กุศล แต่หารู้ไหมว่าผู้ตายนั้นส่วนมากได้สะสมบาปเวรในตัวอยู่ก่อนแล้ว โดยไม่ใช่ว่าภายใน สี่สิบเก้า วันแล้วก็สามารถจะผ่านพ้นเจ็ดขุมไป ต้องผ่านขุมที่แปด เก้า สิบ แล้วจึงไปเกิดใหม่ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมาทำการสวดศพแผ่กุศลหลังจากตายลงแล้วจึงสู้มาทำบุญสร้างกุศลในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ หากว่าตอนมีชีวิตอยู่ได้สร้างบุญกุศลไว้ เมื่อตายลงแล้วทางเจ้าโชคเจ้าชัยก็จะไปนำทางเอง โดยไม่ต้องอาศัยทำพิธีกรรมสวด ก็จะได้เดินเหินโดยอิสระเสรี มิเช่นนั้นแล้วไม่จะมีอิทธิฤทธิ์อภินิหารเก่งกล้าอย่างไรก็ไม่สามารถพ้นจากด่านนรกไปได้ อันนี้ชาวโลกควรจะตระหนักเข้าใจเอาไว้ ไฉนชาวโลกจึงพูดว่าเจ็ดเจ็ด โดยไม่ว่าแปดเจ็ด เก้าเจ็ด สิบเจ็ดเล่า ในยมพโลกมีขุมที่สำคัญคือจากขุมที่หนึ่งถึงขุมที่เจ็ด โทษที่จะได้รับจากขุมที่แปดต่อไปนั้นเป็นโทษที่เหลือมาจากขุมก่อนๆนำเอามาพิจารณาใหม่เป็นส่วนมาก ดังนั้นเมื่อผ่านเจ็ดเจ็ดไปได้แล้วที่เหลือนั้นล้วนเป็นโทษชั้นรอง ชาวโลกที่คำนึงถึงบรรพบุรุษของตนจะผ่านด่านผ่านขุมจึงได้ทำพิธีกรรมดังกล่าวมาแล้ว ความกตัญญูนั้นก็น่าสรรเสริญอยู่แต่ใจกุศลจะเป็นประโยชน์ใช้การได้เที่ยงแท้ดีกว่า คนตายแล้วรับการพิจารณาตัดสินอีกครั้งระหว่างการทำโทษ หรือก่อนที่จะไปเกิดใหม่ ทางลิเต๋านั้นเรียกว่าดวงวิญญาณ เนื่องจากวันหลังจะต้องเวียนมาเกิดใหม่ ร่างที่ตกอยู่ในยมพโลกเพียงชั่วขณะเวลาหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นทางพุทธจึงเรียกว่าตงอิมซิงร่างกึ่งมืด ที่จะช่วยให้วิญญาณของผู้ตายพ้นทุกข์นั้น พวกทายาทต้องทำบุญสร้างกุศลเพื่อลดบันดาลให้ยมพบาลอภัยโทษให้ อันนี้เป็นทางที่ดีที่สุด ส่วนที่ให้พระนักบวชทำการสวดเพื่อไปในทางที่ดีที่ชอบนั้น ถ้าไม่ใช่พระนักบวชที่มีคุณธรรมแล้วก็จะเป็นการทำตามเรื่องท่านเองจะหาประโยชน์อันใดไม่ได้ ขอฝากไปยังชาวโลกอันความกตัญญูกตเวทีต้องอยู่ในเวลาอันสมควร หมายถึงตอนที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ ข้าวสุกเม็ดเดียวที่เคารพส่งให้บิดามารดารับประทานตอนมีชีวิตอยู่ จะมีค่าเหนือกว่าเซ่นไหว้ด้วยสุราหนึ่งขวด หากว่าพ่อแม่ได้ล่วงลับไปแล้วยิ่งควรปฏิบัติในทางมีศีลธรรม พิมพ์แจกหนังสือธรรมให้มากๆในตำราคัมภีร์ธรรมการกระทำบุญกุศลนี้จะดลบันดาลพุทธเทพยมโลกในง่ายที่สุด และเป็นการตอบสนองพระคุณของบิดามารดาให้พ้นจากทะเลทุกข์ ไปสู่ที่สุขวิธีหนึ่งจงปฏิบัติไปเถิด คำพูดของท่านอาจารย์ชี้ตรงไปยังจิตใจของมนุษย์ เป็นประโยชน์ต่อมวลชนผู้ที่มีความขัดเคืองดื้อรั้นต่อบิดามารดาตอนท่านมีชีวิตอยู่ เมื่อท่านตายลงแล้วจึงทำการกตัญญูต่อ นั่นจะเหมือนคำที่กล่าวว่า ต้นไม้แม้จะสงบแต่ลมไม่ยอมหยุดนิ่ง ลูกจะกตัญญูแต่สิ้นพ่อแม่เสียแล้ว ขอเรียนถามท่านอาจารย์อีกนิดเถิดว่า ลักษณะวิญญาณผีในยมโลกเหมือนกันกับลักษณะของคนในแดนมนุษย์ เมื่อเนื้อหนังมังสาได้เปื่อยลงแล้วตัวคนนั้นมาจากแห่งใดเล่า นี่คือตัวปลอมตัวเงาก็คือตรงอิมซินร่างกึ่งมืดนั่นแหละ ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวแปลง เนื่องจากเวลาจำกัดขอเชิญท่านไทสุอ้วงชี้แจงถึงภาระหน้าที่ของขุมท่าน ขุมนี้ควบคุมนรกใหญ่เผาหัวสมองและนรกน้อยอีกสิบหกแห่ง บรรดาวิญญาณโทษที่ส่งมาถึงขุมนี้ ข้าพเจ้าจะพิจารณาด้วยความเที่ยงธรรมไม่ยอมให้มีการลำเอียงเข้าใครออกใคร รายละเอียดต่างๆข้าพเจ้าจะพาท่านทั้งสองไปเยี่ยมชมเอง ดีมากครับขอบคุณมากที่ท่านไทซัวอ๊วง ที่ได้ให้การชี้แจง สั่งข้าราชการทหารพลเรือนตุลาการให้การอารักขานำพาหยางเซินไปเยี่ยมชมนรกใหญ่เผาหัวสมอง ขอรับคำบัญชาเชิญท่านทั้งสองตามเจ้านายท่านไปเถิด เดินตามหลังท่านอวงรู้สึกหนทางในแดนนรกวิเวกวังเวงใจ กฎมาตราไม่เข้าใครออกใครมันเปิดทางให้เดินแต่ผู้ที่มีศีลธรรมเท่านั้นเอง เจ้าหยางเซินสะเทือนในอารมณ์เมื่อเห็นสภาพการเช่นนี้ แต่ในแดนนรกไม่มีญาติมิตรให้การพึ่งพาอาศัย มีแต่บุญบาปที่สร้างไว้ในปางก่อนติดตามไปเท่านั้น คนชั่วผีร้ายตามคนดีเทวทูตในความสนิทสนมชิดชอบ เตือนชาวโลกจงคบแต่เพื่อนที่มีใจบุญสุนทาน ทำทานให้มากเพื่อที่จะไม่ต้องเข้าไปรับความกดขี่ข่มเหงอยู่อย่างอดสูจากนรก รู้สึกความร้อนต้องกายสัมผัสตัว เบื้องหน้านั้นเปลวไฟแดงฉานทะลุฟ้า เห็นแต่แดงเถือกเป็นพืชไปหมด ประตูคุกเขียนไว้ว่านรกใหญ่เผาหัวสมอง กำแพงก่อด้วยอิฐ นี่คืออิฐทนไฟอย่างดี ไฟยิ่งเผาอิฐก็ยิ่งผนึกแข็งแกร่งขึ้น ขอต้อนรับท่านเจ้านายครับผม ฉันพาท่านอาจารย์และท่านหยางเซินแห่งสำนักเซแห่งตึงเมืองไทตง มาเยี่ยมชมรีบตั้งแถวต้อนรับเร็ว ขอรับคำบัญชา เบื้องหน้าก็คือนรกใหญ่เผาหัวสมอง ร้อนเสียจนอึดอัดใจ พื้นทางเดินใช้หินและอิฐปูติดเป็นพืช ด้านใต้มีไฟโหมเผาแดงไปหมด วิญญาณโทษที่เดินผ่านทุกๆตนจะล้มกลิ้งอยู่กับพื้น ส่งเสียงร้องครางครวญ วิญญาณโทษที่อยู่ข้างนอกซึ่งถูกส่งมาจากขุมอื่น เมื่อมองเห็นเหตุการณ์เช่นนี้แล้ว ล้วนแผดเสียงร้องไห้อย่างกับบิดามารดาได้ตายลงฉันนั้น และคงตึงอยู่กับที่ไม่ยอมขึ้นหน้าไป ยมทูตก็ผลักไปข้างหน้าวิญญาณโทษเหยียบลงที่อิฐไฟด้วยเท้าเปล่าเปลือยล้มลงแล้วส่งเสียงอย่างเจ็บปวดทันทียิ่งดิ้นทั้งล่างยิ่งถูกเผาหนักมากขึ้นมิทราบว่าพวกนั้นทำผิดอะไรบ้าง ขุมนี้มีชื่อว่าเผาหัวสมอง บรรดาที่มีจิตใจเห็นแก่ชื่อเสียงทรัพย์สินสมบัติมากจนเกินควรตอนมีชีวิตอยู่ จนทำให้ผู้อื่นเสียหายตัวเองรับผลประโยชน์ไปนั้น คือผู้ที่เอาอกเอาใจต่อเพศตรงข้ามเกินควร ยกย่องเทิดทูนสุดกำลังแต่กับพวกเพศเดียวกันกลับเหี้ยมโหดไร้ความปราณี ชอบฉวยโอกาสในขณะที่ผู้อื่นกำลังตกอยู่ในความวิบัติ ทำการซ้ำเติมเร่งให้ชิบหายเร็วขึ้น หรือพวกที่มีนิสัยเดือดร้อนมักจะโกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟด่าว่าฟ้าดินหรือพวกที่นักหาช่องถือโอกาส ชอบเดินทางลัดหาผลประโยชน์ใส่ตัวหรือพวกที่ชอบไปพึ่งบารมีผู้มีอำนาจราชศักดิ์ดูหมิ่นถิ่นแคลนผู้ยากจน บรรดาที่ไม่ดำเนินในทางสายกลางต่อเหตุการณ์ต่างๆ หัวรุนแรงดื้อรั้นจนผิดศีลธรรมนั้น ล้วนต้องมารับการลงโทษจากขุมนี้ คุกนี้มีการลงโทษที่ง่ายดายมากเพียงแต่สามารถเดินผ่านทางอิฐไฟสามร้อยลี้หนึ่งลี้เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้า เมตร โทษนี้ก็จะหมดไปแต่ว่าอิฐไฟนั้นร้อนจนเป็นสีแดงจะผ่านไปได้บางคนต้องใช้เวลาถึงสามปีห้าปีไม่เท่ากัน ต้องแล้วแต่บาปที่ก่อไว้ในปางก่อนเป็นเกณฑ์แห่งการลงโทษ ที่มีบาปน้อยหน่อยเมื่อเหยียบลงบนอิฐไฟ ความร้อนของใต้พื้นเท้าจะลดลงโดยปริยายจึงผ่านไปได้ง่าย พวกมีบาปมากก็จะมีผลตรงกันข้าม การที่มีบาปมากบาปน้อยจึงรับความร้อนจากแรงไฟแตกต่างกัน คุกนี้ทั้งร้อนทั้งอึดอัดทำให้คนแสนที่จะละอา พวกที่ต้องไปรับโทษที่สิบหกขุมนรกน้อยนั้นต้องเดินไปในทางเล็กที่อยู่ข้างนั้น ก็มีอิฐแดงไฟร้อนเช่นกัน แต่ว่าความร้อนนั้นมีความจำกัดอยู่ แค่ทำให้วิญญาณโทษนั้นตกตื่น แต่ไม่ถึงกับมีอันตรายให้ลิ้มชมรสรสชาติทรมานเสียก่อน เมื่อถึงสิบหกขุมนรกน้อยแล้วจึงจะลงโทษหนักอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเวลาหมดลงแล้วคราวหน้าจะมาเยี่ยมคำนับใหม่ เราขอลาก่อนละ เมื่อเวลาหมดลง เราก็ไม่ขอหน่วงเหนี่ยวละ ให้นายทหารตั้งแถวนมัสการส่งท่านอาจารย์ ขอบคุณท่านไทซัวอ๊วงที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก เราขอลาก่อน เจ้าหยางเซินรีบขึ้นมาดอกบัวเร็ว กับผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์เดินทางกลับได้ ถึงสำนักเสียเหียงตึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม